สวัสดีครับวันนี้คุณกับผม Enterprise ADI ผู้เสียงคอยแหบ <laughs> เออช่างเหอะกูจะเปิดกาชาที่เขียว หรือคาซึสะเวอร์ชั่นสอง มาเลย เปิดได้ทั้งหมดสิบหกโรถ้ารวมบัตร หนึ่งร้อยหกสิบโร ใช้บัตรเลย การโจมตีสีม่วงเป็นการกระบาด อืมคราวก่อนเดียวกัน สี ม่วงสีชมพูทันทีรอบนี้ไม่เว้ย วาดหูแมว
すべての出会いは必然。
ข้ามแม่งเลย
これからどうぞよろしくお願いします、先生。
เปิดเพิ่ม มาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบโลมันจะได้ไหม เฮ้ยออกวะ วาดหาง สองหาง อันที่เจ็ด
自警団任務の延長ですね。
ระเบิดแสง
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方。
สาวแก้วแห่งญี่ปุ่น
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
นางพยาบาลสต็อกเกอร์
自警団任務の延長ですね。
ระเบิดแสงเวอร์สอง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
สต็อกเกอร์เวอร์ชันสอง
これからすっごく面白い物語
ตัวน่ารำคาญ
が始まるよ。
หา นี่คือแรปปิดหนึ่งเพิ่งมาถึงทะเลเออ
こちらラビットワン、着替え完了しました。これより潜入作戦を開始します。
อ่ะอ่ะเอามาก็ดี ตัวแร
本の中の物語のように。浦和花子です。
วรรณรักษ์ คนหื่น
給食部の風花です。
เชฟ
食べたいものがあったら
นักเรียนเก้าสิบคน
いつでもおっしゃってください。
ดวงกูตกแน่ไอ้มิยาโกะเสือกมาหาเรา สีฟ้าเป็นสีที่เหมาะกับอโรน่าเหลือเกิน หนึ่งดาวแม่งเลยเอากูว่าไม่สวย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ออกไป เอาบัตรเซิร์ฟจีนก็ได้ปิดแบบมิดชิด ออกบอ ไม่ออก สัญลักษณ์ชาเล่ ไม่ออก
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
บานาดัก ออกหน่อยเฮ้ยชมพูอ่ะกูวันนี้กูเกลือแน่นอน สีฟ้า หนึ่งดาวแบบอัปมงคล แม่สีฟ้ามาเชียว
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ไหนออกมาอีกเด้ สีชมพูสวยงาม สีชมพูอันแสงงดงามกูจะได้อะไร ขอแค่ไม่ใช่ไอ้เจ้า คายะก็เป็นพอ ใครจะยอมอยู่ใต้อำนาจของไอ้นั่น สามดาว อันที่เก้าเลยเหรอ
自警団任務の延長ですね。
ระเบิดแสงมาหากูบ่อยเหลือเกิน
説明や解説が必要なら、
ห้องสมุดเคลื่อนที่
説明や解説が必要。
ห้องสมุดเคลื่อนที่ห้องที่สอง
奥空彩音です。
สาวแว่นของพี่ปอน
ごきげんよう。あ、
สาวแก้ว
こっちの。ごきげんよう。あ、
สาวแก้วอีกแล้ว
説明や解説が必要なら、
ห้องสมุดเวอร์ชันสาม
ご主人様と一緒に楽しい。
สาวแก้วอีกแล้ว ทรินิตี้ใครวะ เอ็กไว้ใกล้ๆก็ได้
強い千春。言っとくけど。
正義実現委員会、
มามาห้องกับรุ่นพี่ของหล่อนเลยนะ
羽川蓮美。先生の指示をお待ちしております。
เปิดต่อ ทำไมมันน่าเบื่อจังวะนี่แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ หลุดเลทกี่ตัววะเนี่ย กูวาดอะไรดี วาดหูแมว
試練が怖い時、
หวัดดีชินะสึ
苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ไปต่อ กูสัมผัสได้ถึงความเกลือ ชมพูออกไปสองตัวมันคงไม่ออกง่ายๆ อย่างทีรอบนี้ออกไหม ไม่ออก
説明や解説が必要なら私に任せてください。
จีเจ ไอ้สอง เปิดต่อ ไม่ออก ชมพูออกหน่อยเฮ้อ
給食部の風花です。食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
เราจะต้องวาดอะไรให้มันเป็นมงคลไหม มันจะหมดแล้วเนี่ย วาดผมบ๊อบ
えへへ、
หวัดดีคนขายขนม
お祭り運営委員会のしず子です。
แต่ตอนนี้กูไม่อยากแดก
これからよろしくお願いしますね、
กูกำลังแดกเกลืออย่างอร่อยอร่อย
先生。え？ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
เออชมพูรอบที่สามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะออกมาเหอะชึบชึบชึบออกสองตัว ออกไหม
小さいからってなめないで。
นั่งขี้เขียว
将来性は。
เฮียเขียโคฉันจะพิสูจน์เห็นว่าคุณจะถูกที่มาโดนกับเราเย็ดเค
百鬼夜行連合学院所属、
อย่างนี้สิวะ
百花繚乱の作戦参謀、
คิริวคิเคียวที่ปรึกษายุทธศาสตร์คิวกะเดลรันสังกัดสหพันธ์คิคิเอโค
桐生桔梗。今後も良好な関係でいるために、
ฉันจะช่วยงานของชาเล่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีของเราในอนาคต
シャーレの仕事を手伝うよ。もちろんその分、
แน่นอนว่าฉันก็หวังว่าจะได้ความช่วยเหลือเช่นกัน
こっちも手伝ってもらうつもりだけど。
ถ้างั้นก็รบกวนด้วยนะคุณครู
そういうことだから、
Enterprise
よろしくね、先生。
แปดสิงหาคม
説明や解説が必要なら
มาดูตัวสุดท้ายกัน
小さいからってなめないで。ご主人様と一緒に楽し、
ข้ามไม่ให้หมดเลยโอ้หวัดดีชินะสึ
試練が怖いとき。説明や解説が必要なら
ห้องสมุดเคลื่อนที่มาหากูรัวๆหวัดดีเซริกะ
黒見セリカよ。
自警団任務の延長ですね。
และเบิดแสงอีกครั้ง อาเรียส ความว่างเปล่าอนันต์ โอ้หวัดดีมิสกิ คนที่ปา skill ได้ว่าวที่สุดในเกม
アリウススクワットの美咲。
ไอ้กูพูดเล่น
今は主のいない猟犬みたいなものだから。リードをあげる。好きに命令して。
skill เล็งใส่ creep ยากมาก สควอตของอาเรียสจบคลิปเลยดีไหม อืม คนนี้เรงกะไม่เอาแล้วกัน
ごきげんよう。あ、思わず前の学園での口癖が。
อ่าก็จบแล้วนะครับ ใครลองเข้าดูก็กดซับกดไลค์ของกับความโชคดีของผมด้วย